ฮายฮายทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว และมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ อาหารแลงมื้อนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ ว่าสิเฮ็ดทอดหมูแล้วก็ตำแจ่วหมากเผ็ดดิบ แต่ก่อนอื่นหมดเราต้องไปนึ่งข้าวเหนียวไว้ซะก่อน แล้วค่อยมาเปิดเบิ่งตู้เย็นว่ามีหยังแหน่ ไปค้นมาแล้วเราก็ได้วิญญาณหมูมาตอนหนึ่ง มาทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็มาซอยๆ มักตอนใหญ่ตอนน้อยส่ำใดก็ซอยตามใจมักเลย และเราก็จะเอามาหมักไว้ เราจะปรุงรสด้วยคะนอ น้ำมันหอย น้ำตาล แป้งนัว ขาดบ่ได้แป้งนัวนี่ของแซ่บ ใส่ทุกอย่างแล้วก็เราก็จะมาคนเล่คนเล่แล้วก็ปะไว้สามสิบนาที หลังจากนั้นเราก็มาค้างหม้อ ใส่น้ำมันลงไปพร้อมทอด น้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาหมูลงไป อือปิดฝาไว้ซะ ย้านน้ำมันกระเด็นใส่ ดีแต่บ่เอาหมวกกันน็อกมาใส่ <laughs> และเวลาที่รอคอยก็มาฮอดแล้ว หมูเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สำเร็จไปเมนูที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะมาตำแจ่ว มะเขือนี่เราบ่ได้จี่ เราจะเอาไปทอดเลย บ่อยากเฮ็ดหลายขั้นตอน เอาไปทอดแล้วก็มาตำแจ่วใส่เกลือแป้งนัว แล้วก็ปลาแดกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผักหอม ส่ำนี้แหละพร้อมเสิร์ฟ แนะขั้นตอนสุดท้ายเอาผักหอมลงไป เป็นอันว่าจบพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆ ทอดหมูแฮมๆ แล้วก็ตำแจ่วมะเผ็ด มันก็สุดยอดแล้ว บายบาย บัดนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ